はい、Yufuin 行きです。はい、Yufuin 行きです。はい、えー、
さんじゅうななばん乗り場じゅういちじじゅうろっぷん発昭和町経由長崎。
ตอนนี้เราก็ถึงที่ Yufuin เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เราเดินทาง by bus เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในจะสวยขนาดไหน ที่นี่เขามีร้านขนมเยอะแยะมากเลยนะคะ ดูตามป้ายได้เลย ได้มาแล้ว แยมโรลวานิลา น่าทานมากอ่ะ
はい、ありがとうございます。
อ๋อเขามีที่วางให้ด้วยเหรอคะ โอเคค่ะ
これはフレームがいるよ。
めっちゃ危ない。バキバキ。
ทาดา อันนี้นะคะคือ ขนมปังทอดไส้ไก่ แกงกะหรี่ ไก่ย่างด้วย อืม ฮ่าสุดอ่ะ มาลองกินกัน
ลองชิมดู
อืมหอมมาก หอมมากอ่ะ Oh my god ฉีกให้ดูข้างใน ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามีกระดาษเช็ดมือ ฮ่า
โอ้ร้อน ควันขึ้นเลยนะ
สุดสุดดูเครื่อง โอเคแล้วนะ หอมมาก อืม อืม แป้งบางมาก ขนมปังนุ่ม ขนมปังนุ่มกรอบ ขนมปังนุ่ม แป้งบาง หอมเครื่อง อืม โอ้ อืม แกงกะหรี่เขากำลังดีเลยนะคะ ไม่เข้มเกินไป อร่อยมากอ่ะ
ร้านนี้ต้องลอง
ต้องลองต้องลอง
ถ้ามา Yufuin
ขนมปังอันนี้เลย อีกหนึ่ง Soybean flower ball ค่ะ โอ้ยมันดูน่าทานมากอ่ะ หอมมากอ่ะ หอมถั่ว เอาแล้วนะ ถั่วชิมถั่วก่อน อืม อืม ถั่วแบบเนี้ย กินที่อื่นก็ไม่อร่อยเท่าที่ญี่ปุ่น เฮ้ย three two one ฮาดา
โอ้โห ลูกใหญ่มาก
มันเป็นอย่างนี้นี่เองอ่ะ ฮาเลยนะ อืม อืม มันเป็นเหมือนแป้งโมจิอ่ะ เหนียวเหนียว นุ่ม คลุกถั่ว
หวานถั่วนิดๆหอม
หอมหวานถั่ว อืม อร่อยมาก เชฟเสิร์ฟเองเลยอ่ะ โดรายากิ chestnut สุดอ่ะ
ดัง
เหมือนของจริงวะเนี่ย เมื่อกี้พี่คนทำเอามาเสิร์ฟเองเลยนะคะ Handmade หอมมากอ่ะ หอมทำร้อนๆขนมปังก็ทำใหม่ ครีมก็เพิ่งทำลงไปเมื่อกี้เองนะคะ สดทุกอย่างสงสัยถั่วก็เพิ่งหมดเมื่อเช้า อืม
อืมมีอะไรบ้างเนี่ยถั่วแดง
ถั่วแดง แป้งโดรายากิก็เพิ่งทำใหม่ๆ ถั่วแดง
อืม
ครีมแล้วก็ chestnut
ครีมเขาเรียกอะไรมองบลัง
มองบลัง
แล้วก็ chestnut นี่
ลูกใหญ่มากอ่ะ
เกาลักเกาลักเกาลัก
เกาลัก เกาลักบ้านเรานี่เองนะครับจิลูกโตมาก
แล้วก็มีช็อกโกแลตให้อีกแผ่นหนึ่งนะ
ใช่ สุดอะ ฮาลานะ อันนี้ก่อน เดี๋ยวมันหล่น อืม
เม็ดใหญ่มาก
ใหญ่มากอ่ะ อืม อืม มันยังฉ่ำอยู่เลย
หวาน
หวาน
อืม
ไม่ขอรักที่บ้านเราไม่หวานแบบนี้ อืม
เชื่อมนะ
อืม อืม อันนี้สปูน <laughs> อืม อืม ต้องไปต่อคิวซื้อมาเลยนะครับ อืม กินไปก็ดูวิวเขาไป ใบไม้เปลี่ยนสีไป อืม อืม สุด อืม หวานแบบ หวานวัตถุดิบที่ไม่ได้ใส่น้ำตาลเยอะ อืม กินเข้าไปมีครีม ครีมเกาลัก ครีมบางๆ แล้วก็ถั่วแดงค่ะ สุดยอดอ่ะ
หอมมากนะครีมเนี่ย
อืม แล้วช็อกโกแลตหน่อย เดี๋ยวมันหล่นกินก่อน อืม อืม โอ้ ช็อกโกแลตก็ไม่ธรรมดานะคะ หอม เข้ม ไม่หวาน อืม ค่ะ เหมือนช็อกโกแลตเฟก อืม ฟูมาก เพิ่งทำเมื่อสักครู่นี้เองนะคะ มันไม่เหมือนโดรายากิที่บ้านเรานะบอกเลย อืม อืม รู้เลยว่าทำไมเขาถึงมาต่อคิวซื้อกัน ชิม หอม
แป้งหอม
หอมมาก
กินไส้พร้อมแป้ง ครบ
ได้มาแล้ว โคราเกะวากิวค่ะ เป็นเนื้อวัววากิวทำเป็นคอลลาเกะทอดแบบนี้ ตายไปเลย น่ากินมาก กัดเลยนะ หอมมากค่ะ อืม อ่าหอม เอาก็กินของเดินเล่นกินของกินเล่นเดินไปเรื่อยๆ จะอิ่มแล้วนะคะ อืม อืม อร่อย อืม คือแบบถึงแม้เป็นของทอด แต่มันไม่มันอมน้ำมันนะ แป้งบางมาก ไส้หอมอ่ะ อืม หอมกลิ่นเนื้อ เครื่องเทศไม่แรงเกินไป อืม อร่อย อร่อย อืม อร่อย